สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ ดวงการเงินในเดือนธันวานี้จะเป็นอย่างไรนะครับแหมไพ่ประจำตัวเนี่ยได้ไพ่อัศวินไม้นะเขาบอกว่าอัศวินไม้เนี่ยเป็นคนที่ขยันขันแข็งนะในเดือนนี้เนี่ยคุณอาจจะมีความกระตือรือร้นแหมเขาเรียกว่ามันใกล้ปีใหม่แล้วคุณอาจจะแบบแหมมีการคึกคักนะทำเพื่อชีวิตทำเพื่ออนาคตนะอัศวินไม้เนี่ยเขาพูดถึงถ้าคุณขยันเนี่ยนะบอกเลยไม่จนนะเขาเรียกว่าขยันแล้วไม่อดตายนะครับนะแถมในเดือนนี้เนี่ยเขาบอกว่าคุณเองมีความซื่อตรงซื่อสัตย์ด้วยนี่นั่นนะรุ่งแน่นอนไพ่พระขึ้นมานะครับนะไพ่พระนี่เปรียบว่าอาจจะเป็นผู้ใหญ่สนับสนุนเนี่ยนะประกบกับไพ่สิบถ้วยเนี่ยอาจจะพูดถึงครอบครัวคอย support ครอบครัวคอยสนับสนุนนะไม่ให้คุณเองเนี่ยเอ่ออยู่โดดเดี่ยวเอกาเปล่าเปลี่ยวนะครับหรือบางคนเนี่ยนะโชคดีถึงขั้นที่ว่าอะไรครอบครัวเนี่ย support เรื่องเงินทองนะในเรื่องการลงทุนการต่อยอดนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในเรื่องของเอ่อการงานที่จะนำเงินทองมาให้คุณเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไปได้ด้วยดีเลยทิศทางสวยเลยนะว่ากันอย่างนั้นนะแต่เขาก็เตือนมาสุดท้ายท้ายสุดนะไพ่สี่เหรียญเนี่ยเขาพูดถึงคุณเองก็ควรจะนะควรจะนะประหยัดอดออมไปด้วยอะไรที่ว่าไม่ใช้นะไม่จำเป็นต้องใช้ก็ไม่ต้องไปใช้มันนะไพ่สี่เหรียญนี่ก็บอกว่าแหมใครจะว่าคุณเป็นไอ้งกอีงกก็สุดแล้วแต่นะก็เคี่ยวได้เคี่ยวนะครับนะสายเคี่ยวนี่รวยแน่นอนนะครับอ่ะรวยรับปีหกแปดกันเลยทีเดียวนะครับอ้าวไปรวย